เปียกปูนแมวยิ้มกว้างกับรองเท้าวิเศษ แมวน้อยเปียกปูนอยากเป็นแมวโต เขาอยากใส่รองเท้าลาย ปลาดาว สีสวยคู่นี้ด้วยตัวเอง แต่ เอ๊ะ ทำไมเท้ามันถึงไม่เข้าไปนะ เปียกปูนพยายามดันเท้าเล็กๆของเขาเข้าไปในรองเท้าอย่างทุลักทุเล เปียกปูน ถอนหายใจเบาๆ ทำไมมันยากจังเลยนะ ทันใดนั้นรองเท้าอีกข้างที่วางอยู่บนพื้นก็ส่องแสงแวววาว แล้วมีเสียงเล็กๆดังออกมา ฮัลโหล เราเป็นรองเท้าวิเศษนะ รองเท้าวิเศษพูดต่อ ถ้าอยากใส่รองเท้าเก่ง ต้องไปเรียนที่เมืองรองเท้ากับเรา ออกเดินทางได้เลย เปียกปูนตาลุกวาว ด้วยความตื่นเต้น เขากระโดดขึ้นขี่ รองเท้าวิเศษทันที พริบตาเดียวพวกเขาก็มาถึง ยินดีต้อนรับสู่เมืองรองเท้า รองเท้าคู่หนึ่งที่มีใบหน้ายิ้มแย้ม กล่าวทักทาย วันนี้เราจะมาเรียนผูกเชือกกันนะ มันชี้ไปที่เชือกสีสดใส ขั้นแรก คุณรองเท้าครูผูกปมสอน จับปลายเชือกสองข้างให้เท่ากันก่อนนะ แล้วค่อยเป็นรูปกากบาทแบบนี้ เปียกปูนลองทำตามอย่างตั้งใจเขาจับเชือกสองข้าง ดึงให้เท่ากัน แต่ โอ๊ย เชือกพันกันมั่วไปหมด เปียกปูน หน้ามุ่ยเล็กน้อย เขาล้มตัวลงไปกองกับพื้นรองเท้าวิเศษลอย เข้ามาหาเขา ไม่เป็นไรเลยนะ เปียกปูน เก่งมากที่ไม่ยอมแพ้ เปียกปูน ลุกขึ้นเช็ดฝุ่นออกจากขน แล้วลองใหม่อีกครั้ง เขานึกถึงสิ่งที่ครูรองเท้าสอน ค่อยๆไขว้และดึงอย่างใจเย็น ทีละนิด ทีละนิด จนกระทั่งเชือกเริ่มเป็นรูปโบเกือบสวย และสำเร็จโบที่สวยงามที่สุดเท่าที่เขาเคยทำได้ ปรากฏขึ้นที่รองเท้า ทั่วทั้งเมืองรองเท้าส่งเสียงชัยโยโห่ร้อง พร้อมกับปล่อยลูกโป่งรูปโบ สีสันสดใสเต็มท้องฟ้า รองเท้าวิเศษพาเปียกปูนกลับมาที่บ้านในยามเย็น เธอยอดเยี่ยมมากเลยนะ เปียกปูน เธอทำได้ด้วยตัวเองแล้ว รองเท้าวิเศษกระซิบ ก่อนจะกลับไปวางตัวเป็นรองเท้าธรรมดา แม่ดารินกอดเขาด้วยความภูมิใจ วันรุ่งขึ้นเปียกปูน วิ่งไปหาเพื่อนๆของเขาที่สนามเด็กเล่น รู้ไหม การพยายามทีละนิดทำให้เราทำสิ่งยากๆให้เก่งได้ และเขาก็ผูกเชือกรองเท้าโชว์ทุกคนอย่างภาคภูมิใจ